สวัสดีค่ะ ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้วันที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่แล้วจ้า วันนี้เอาท่าบริหารภายในสำหรับสาวๆมาฝากนะคะ ใครที่ปวดท้องประจำเดือน ใครที่ นั่งนานๆ หรือว่าเอ่อระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีเนาะ ต้องทำการดีท็อกซ์ บ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยเอ่อแนะนำท่าในเซตของวันนี้นะคะ ท่าที่จะเอามาฝากในวันนี้จะเป็นรวบรวมท่าที่บริหารช่องท้องภายในให้สาวๆนะคะ ผลพลอยได้คือ เมื่อทำเซตนี้แล้วหน้าท้องจะกระชับด้วยนะจ๊ะ ที่สาวๆใฝ่ฝันคือหน้าท้องแบนราบกันทุกคนแน่นอน ลองฝึกเซตของวันนี้ดูนะจ๊ะ แล้วได้ผลอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกเจอได้นะจ๊ะ แรกนะคะ เราจะยืดขาสองข้างออกมา หายใจเข้าออกตามธรรมชาติค่ะ แยกขาสองข้างออกจากกันเล็กน้อย พยายามยืดขาไม่งอเข่านะคะ สูดลมหายใจเข้าชูแขนสองข้างขึ้นยืด หายใจออกพับตัวลงมาด้านหน้า เอามือจับที่ข้อเท้าหรือหน้าแข้งก็ได้นะคะ แต่ถ้ายืดหยุ่นได้ก็จับไปที่ปลายเท้าค่ะ ไปในท่าปัจฉิโมตานาสนะนะคะ หายใจเข้าออกยาว พับตัวได้มากเท่าไหร่ก็สามารถเคล้ง คลึงระบบภายในได้ดีนะคะ แต่ถ้าได้แค่ครึ่งทางก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาเท่าที่ร่างกายไหวนะคะ หายใจเข้าออกสักสองลมหายใจนะคะ ค้างท่านี้ไว้ จากนั้นหายใจเข้าชูแขนสองข้างขึ้นแนบหู ออกยืดตัวไปด้านหน้า เอามือขวาจับ มือซ้ายด้านนอก จับข้อเท้าหรือหน้าแข้งก็ได้นะคะ จากนั้นหายใจเข้ายกอก หมุนแขนซ้ายเหยียดไปด้านหลัง ยกมือให้สูงกว่าตำแหน่งหัวไหล่ นิ้วมือแยกออกหายจากกัน หันหน้าไปตามมือค่ะ หายใจเข้าออกไว้ พยายามยืดช่วงอก ช่วงหลังไหล่นะคะ หายใจเข้าออกตามธรรมชาติ จากนั้น ค่อยๆยกขาซ้ายขึ้นยืดให้ตรง ถ้ายืดไม่ได้ก็งอเข่าเล็กน้อยได้นะคะ ยกอกไว้เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นหายใจออกค่อยๆหันกลับมา ชูแขนสองข้างขึ้นตรง หายใจเข้า พยายามยืดขา ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องในการพยุงขานะคะ หายใจออกให้ลดมือสองข้างมาขนานกับขาซ้ายค่ะ ค้างท่าในข้างในท่านี้สักครู่หนึ่งค่ะ จากนั้นหายใจออกลดขาซ้ายลงไม่แตะพื้นนะคะ แล้วยกขึ้น แล้วลง จากนั้นยกขึ้นค่ะ แล้วลงค่ะ เอามือสองข้างประคองด้านหลังของขานะคะ กดหน้าผากไปแตะหน้าขานะคะ ถ้าใครยืดได้ ก็พับข้อศอกเข้าหาเข่านะคะ จะได้ จะได้แตะ แตะข้อเท้าได้ง่ายขึ้นนะคะ หาย หายใจเข้าชูแขนขึ้น เอามือขวา เอา เอาศอกกดนอกเข่านะคะ เอามือซ้ายวางไว้ที่บั้นท้ายนะคะ ถ้าเราบิดได้น้อย เรา เราสามารถงอเข่าขึ้นมาได้นะคะ ใครยืดขาแล้วตึงให้งอเข่าค่ะ ใครยืดขาได้ก็ให้ยืดแล้วพลิกมือขวาไปจับที่เท้าค่ะ เท้าซ้ายแล้วเงยหน้าแล้วบิดนะคะ ช่องท้องจะทำงานมากเลยสำหรับท่านี้ แล้วยกมือซ้ายไปจับเท้าขวาค่ะ แล้วมองผ่านใต้รักแร้ไปสู่เพดานค่ะ บิดลำตัวขึ้นหาเพดานนะคะ คลายสะบัก สูดลมหายใจเข้าออกตามธรรมชาติ เราจะรู้สึกตึงบริเวณสะบักและหัวไหล่ค่ะ จากนั้นคลายค่ะ หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกวางมือลงค่ะ คลาย สลับข้างนะคะ ทีนี้หายใจเข้าค่ะ ออกโน้มตัวลงมาด้านหน้า มือซ้ายจับเท้า นี่ออกค่อยๆหมุนแขนขวาไปด้านหลัง พยายามยกมือให้สูงค่ะ ยืดช่องอกไว้นะคะ หันหน้ามองตามมือ จากนั้นหายใจเข้า ยกขาขวาขึ้นค่ะ ยังคงหันหน้าไปด้านหลังมองมือค่ะ เข้าหายใจเข้าออกตามธรรมชาตินะคะ จากนั้นหายใจเข้ายกมือกลับมาด้านหน้า สองแขนยกขึ้นก่อนค่ะ เพื่อรับรู้ความรู้สึกของหน้าท้อง ออกแล้ววางมือลูบไปกับขาขวาค่ะ เราจะตึงขานะคะ ถ้าใครยืดไม่ได้งอเข่าได้ค่ะ ออปชันนี้ออปชันง่ายนะคะ จากนั้นเราจะลดขาขึ้นลงสามครั้งนะคะ งอเข่ายกขึ้นลงสามครั้งค่ะ ใครรู้สึกว่ามีกำลังขาและท้องให้เหยียดขาตรงนะคะ จะได้บริหารหน้าท้อง จากนั้นยกขาขึ้นมาแล้วกดหน้าผากเข้าหาหัวเข่าให้มากที่สุดนะคะ ยืดหลังส่วนบนหายใจเข้าออก จากนั้นค่อยๆคลายขาลงค่ะ เตรียมบิดตัว เอามือขวา วางไว้ด้านนอก ศอกซ้ายไว้ที่เข่าขวาค่ะ พลิกมือไปจับเท้าและวาดมือขวาไปจับเท้าซ้ายด้านนอกค่ะ มอง มองผ่านใต้รักแร้สู่ด้านบนค่ะ ลำไส้เล็กถูกบิดถูกยืดนะคะสำหรับท่านี้นะคะ มีผลดีกับช่องท้องนะคะ คลายปวดหัวไหล่ด้วยค่ะ หายใจเข้าชูแขนขึ้นค่ะ ออกคลายค่ะ ลองฝึกดูนะคะ เซตนี้นะคะ จะได้บริหารช่วงท้องบริหารภายในร่างกายนะคะ หลับตาทำสมาธิก่อนจะออกจากท่าสักครู่หนึ่งนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะคะ รักห้าลมหายใจนะคะ ก่อนที่จะลืมตา เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆสำหรับท่าในวันนี้นะคะ ที่ช่วยบริหาร เอ่อช่องท้องเนาะ ผลพลอยได้ที่ได้ก็คือจะกระชับหน้าท้องให้ด้วยให้แบนราบด้วยนะคะ แล้วก็ระบบภายในเราจะได้ทำงานปกติขึ้นนะคะ ใครที่ปวดท้องประจำเดือนบ่อยๆ ท่าในวันนี้จะช่วยได้ อันนี้คือปกติจะเป็นคนที่ปวดท้องประจำเดือนบ่อยมาก แต่พอฝึกโยคะมันช่วยได้เยอะเลย จากที่ต้องนอนประคบน้ำร้อนอ่ะ เออ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะจ๊ะ คือมันดีขึ้นมากแต่ต้องทำเป็นประจำนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มาแจ้งกันได้นะคะ หรือใครอยากได้ท่าอะไรที่แบบว่ากระชับส่วนไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกเจอด้านล่างได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้เห็นคลิปก่อนใครด้วยนะคะ เวลามีแจ้งเตือนเราจะได้รู้ว่าจอยลงคลิปใหม่คุณจะได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาฝากบ่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ ช่วยสนับสนุนจอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ